สวัสดีค่ะ มาพบกับแทดคอนถมศูนย์เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกและติดฟิล์มใสกันรอยจังหวัดนครปฐมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องฟ้าเรื่องฝนนิดนึงเนาะหลายพื้นที่ก็เกิดประสบเหตุกับน้ำท่วมนะคะ ทางร้านคอนถมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นครปฐมเราก็ฝนตกกระหน่ำเหมือนกันเนาะมาเป็นพักๆเลยนะคะ กับฝนฟ้าช่วงนี้นะคะ การล้างรถในช่วงหน้าฝนสำคัญหรือเปล่าหรือควรล้างหรือไม่นะคะ การล้างรถในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็มีความสำคัญนะคะ อย่างรถที่วิ่งลุยน้ำลุยฝน หรือบริเวณที่มีน้ำท่วมขังนะคะ จะทำให้ดินโคลนหรือสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในซุ้มล้อหรือล้อรถนะคะ ตัวนี้อาจจะเกิดการฝังแน่นเกาะติดและอาจจะเป็นบ่อเกิดของสนิมได้นะคะ ตัวนี้การล้างทำความสะอาดก็จะช่วยลดการเกิดตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แถมยังจะช่วยให้รถมีความเงางามมากขึ้นด้วย อาจจะเป็นพวกเศษหินเศษละอองฝุ่นอะไรเงี้ยนะคะ ที่เข้าไปโดนรถแล้วใช้ไปนานๆเกิดการฝัง ตัวนี้จะทำให้สีรถหมองนะคะ ตัวนี้ช่วงนี้หน้าฝนของเราแทดก็จะมีพิเศษเลยก็คือแถมเคลือบกระจกบานหน้าให้เลย เพื่อปรับทัศนวิสัยในการขับรถในช่วงหน้าฝนแบบนี้เลยกับรถลูกค้าทุกคันเลยนะคะสำหรับช่วงนี้เลยนะพิเศษเลย ถ้ายังไงสนใจโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจตัวอื่นเพิ่มเติมก็เข้ามาสอบถามกันที่หน้าร้านได้เลย หรือจะ inbox เข้ามาก็ได้นะคะ ยังไงแล้วพบกันนะคะ